3 เทคนิคช่วยทำให้คุณผิวสวยใส หลายคนอยากรู้เคล็ดลับว่าทำไมหมอเฟิร์นถึงมีผิวหน้าที่เด็กดูผิวสวย ผิวใส 3 เคล็ดลับให้คุณง่ายๆแบบนี้ ข้อ 1 ห้ามโดนแสงแดดโดยตรง ดังนั้นเวลาที่คุณจะออกนอกบ้านไปไหน โดยเฉพาะในช่วงเวลา 10 โมงเช้าถึงบ่าย 2 ให้ใส่เสื้อคลุมบางๆ สีเข้ม เพื่อช่วยกันแสง UV หรือคุณอาจจะพกร่มเพื่อกันแสงแดดก็ได้ เพราะถ้าคุณปล่อยให้แสงแดดโดนผิวหนังคุณโดยตรงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือจะสร้างเม็ดสีผิวขึ้นแบบไม่สม่ำเสมอ ทำให้บางคนหน้ามีกระและสีผิวไม่เท่ากันได้ ข้อ 2 ให้ทาครีมที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว หลายคนอาจจะบอกว่าก็ทาอยู่ไม่เห็นผิวสวยขึ้นเลย เคล็ดลับก็คือต้องทาให้ถึงโดยเฉพาะช่วงก่อนนอน ทาให้ถึงของหมอเฟิร์นก็คือเมื่อคุณทาครีมที่ผิวหนังเนี่ยทา 2-3 รอบจนรู้สึกว่าครีมเนี่ยไม่ซึมเข้าผิวหนังแล้ว พอตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวของคุณไม่แห้ง และทำให้ผิวดูอิ่มน้ำดูสดใสดูมีชีวิตชีวานั่นเอง ข้อ 3 ให้คุณทาครีมกันแดดทุกครั้งเมื่อออกนอกบ้าน เพราะจะช่วยปกป้องผิวหนังคุณจาก UVA UVB ซึ่ง 2 ตัวนี้จะทำให้คุณหน้าแก่เร็วมีริ้วรอย ผิวหน้าคล้ำ 3 เคล็ดลับง่ายมากๆ คุณทำได้แน่นอน ขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ